เขียวม่วง
ไม่เขียวม่วงเลยเขียวอะไรนะเอ้ย
เขียวเขียวไงนี่ไง
เขียวเขียว
เขียวเขียวหมดแล้ว
นี่
ม่วงข้าง มีแต่ม่วงแล้วนี่
เขียว ม่วงสีเดียว
ม่วงม่วงไงพื้นหลังม่วงไง เท่มาก กางเกง เข่งมีสีสีนี่ไงฟ้าฟ้านี่ไงสีฟ้าฟ้าเออฟ้ากับฟ้า เขียวม่วง เขียวดำ อันนั้นคิ้วยังวะมันตกลงไปข้างล่างนี่นี่ยังไม่ได้คิ้วว่ะตก เงียบไว้ก่อน ม่วงม่วงบู๊ยกางเกง ก็สิขายดีเนอกกางเกงรุ่นนี้นะ หาซื้อที่ไหนไม่มีนะเนี่ย
มันจะขายไม่ออกอะ
<laughs> โอเค วางจนไอ้นี่นะ วางจน
งอก
งอก
วางเป็น
ส่งออเดอร์ไง เออเฮ็ดส่งออเดอร์ บ่ได้ขายเอง
ได้ขายบ่
ขายแล้วเนาะเขาไปขายในห้างพุ่นเนาะ ลูกค้าไปขายในห้างบอกจังได แจ๋ว เกงสีม่วงสีส้มสีเขียว ฮะ
ทำพวกกระเป๋าไม่รู้
มันนี่นี่บ่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็จับปูหมดล่ะ ทำงานอย่าทำช้าไม่ทันคนปู อย่าคิดนาน ถ้าคิดนานนี่คนปูเขาตัดไปแล้ว นี่คิดโดนงานก็ออกมาเป็นจั่งซี้นะ ไม่ได้รอนะจ๊ะ พร้อม เขียวม่วง กางเกงสีม่วงแถบเขียว พร้อมโพง ประกบคู่หน้าหลังพร้อมโพงค่ะ หมดแล้วสีม่วงมันยังหมดอีกอยู่บ่แล้วก็จะไปคิวสีนี้กัน สีส้ม